ค่ะดิฉันเป็นแม่ของนูเดียค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปี ชาวสกลนคร แล้วก็หน้าตาแบบบ้านๆ แล้วก็ได้มีโอกาสมา ทำเสริมจมูกอยู่กับคลินิกของคุณหมอสุรพล แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับบ้าน แล้วก็เธอสวยมาก แล้วก็มีเพื่อนมาชวนไปทำงานเกาหลี ไปเป็นพริตตี้ร้านอาหาร และทีนี้หลังจากนั้น ก็มีคนมาดูมากินอาหารแล้วเขาก็ดูว่าหน้าตาของเธอสวยแบบธรรมชาติ เขาไม่รู้ว่ามาเสริมจมูก และทีนี้เขาไอก็เลยไปเป็นพริตตี้ของซัมซุงค่ะ แล้วก็ ก็ทีนี้เธอก็ได้กลับมา แล้วก็ห้ามมาหาคุณหมอได้มาฉีดโบท็อกอีก เดี๋ยวนี้ยิ่งสวยกว่าเดิมค่ะ แล้วก็มีคนมาติดต่อ ไปทำงานที่ฝรั่งเศสอีก แต่ช่วงนี้อยู่ในระหว่างการตัดสินใจค่ะ แล้วเงินเดือนนี่ก็ เป็นแสนค่ะ